อีกประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนก็จะถึงการสอบเข้าม หนึ่ง เรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆควรที่จะลงคอร์สไหนถึงจะตอบโจทย์การสอบเข้าม หนึ่ง ให้ได้ตรงจุดมากที่สุดค่ะสำหรับนักเรียนที่ต้องการสอบเข้า E plus โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ครูนุ่นแนะนำให้เรียนทั้งวันนะคะ ในตอนเช้าเด็กๆสามารถลงคอร์สที่ชื่อว่าตะลุยแนวข้อสอบ Gifted คณิตวิทย์ค่ะ เพราะแนวโน้มการออกข้อสอบคณิตวิทย์ที่เป็นโจทย์ภาษาไทยจะมีความยากทัดเทียมกับข้อสอบเกณฑ์นะคะ นักเรียนควรที่จะต้องเติมศักยภาพในการทำโจทย์คณิตวิทย์ที่เป็นภาษาไทย และถัดมาต่อตอนบ่าย นักเรียนก็จะต้องมาลงคอร์สตะลุยแนวข้อสอบโปรแกรม C ค่ะ เพราะเป็นการทำโจทย์ตรงตามแนวข้อสอบคณิตวิทย์ภาษาอังกฤษ ตรงตามข้อสอบเข้าม หนึ่ง E plus เลยค่ะ ทั้งนี้คอร์สเรียนที่ หนึ่งห้าสอง มีความหลากหลาย และตอบโจทย์การสอบเข้าม หนึ่ง ในทุกโปรแกรม และทุกโรงเรียน หากท่านผู้ปกครองมีความคาดหวังหรือวางแผนที่จะให้ลูกไปสอบในโครงการใดและโรงเรียนใด สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่มาได้ตลอดเลยนะคะ ทางโรงเรียนยินดีแนะนำหลักสูตรที่ตรงจุดกับน้องค่ะ